ตอนนี้สำหรับพระสกิทาคามีมีอารมณ์เช่นเดียวกับระพโสดาบันถ้าสกิทาคามีมักก็เพิ่มกำลังรวบรวมกำลังจิตที่เป็นภรมิหันสีให้ทรงตัวแข็งกร้าวขึ้นเราะว่าระพโสดายังมีความรักในเพศจะมีความโลภคือยากรวยจไม่ะเมิดสิน ยังมีความโกรธจะฆ่าเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้เพราะเกรงสิ่งเดขาดยังมีความพยายามบัตจองล้างจองผลานแต่ไม่ทำยังมีความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉนนุ่มพันแต่ไม่ลืมความตายทีย่เห็นว่าอารมณ์เขาไม่โสดาบันไม่มีอะไรมากเป็นชาวบ้านชั้นดีตอนนี้มาพระสกิทาคามีสกิตาคามีมักนะยังไม่ผล สกิทาคามีมัคก,ก้าขึ้นมาอันดับแรกอิทเราก็ทรงพรมีหารสี่เป็นกรณีพิเศษนอกจากจะโกรธแล้วไม่ทำอันตรายเขาในด้านประสูนดาบันกำลังใจสูงขึ้นเป็นอภัยทานใครก็าทำให้เราโกรธแล้วเราโกรธไม่ใช่ไม่โกรธถ้าสกิทาคามียังมีโกรธ แล้โกรธแล้วก็คิดจองด้วยยังมีการจองผูกโกรธเขาไว้ตอนนี้กำลังใจส่วนหนึ่งมันแทรกสูงขึ้นมาที่พรมิหารสี่็แต่กบเมื่อเวลาใครก็ทำความไม่ดีให้เราโกรธที่ที่ไม่ถูกใจโกรธแล้วมี่กลอยอารมณ์คลายลงมันก็ช้าหน่อยไม่ได้คลายทันที แอเนกน้อมเราไปเกี่ยวอ๋อคนที่ก็าทำให้โกรธที่เราหน้าสงสารเรดยคนที่ทําความชั่วนี่เป็นเหยื่อของอาบายภูมิถ้าต้องตกมรรกมันแสนจะลาบากร้อนก็ร้อน,อนไฟร้อนกไ็ไฟธรรมดาหลายล้านเท่ายังมีสันพาวุธมาสับฟันอีกนี่เขาต้องมีโทษหนะัก ทุกเวทนาหนักพ้นจากนรกมาเป็นเปรตแสนจะลาบากนับได้พันได้หมื่นแสนชาติจึงกว่าจะพน้นเป็นหมื่นสแสนกลับหรอไม่ชติแล้วต้องมาเป็นอสุจิกายเต็มดวยความหิวโหอยต้องมาเป็นสติเดชนันซึ่งไม่มีใครให้สิทธิใดๆทั้งหมดอาจจะเพราะถูกถก็ปล่อยให้อดตายบ้างถูกกลุมเหงนเลงร้ายไม่มีกฎหมายมเพื่อเื่อควบคุม อีคิดอยู่ว่าคนที่มีอารมณ์ชั่วยอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสารหล่อยเขาตกมือไปข้างเดียวกรรมใดที่เขาทําให้เป็นเพรื่องเก็บใจกระทุกกระทือนใจเราให้อภัยอย่าลืมว่าไอ้ตอนให้อภัยตรงนี้แตะกว่าจะให้ได้ที่ต้องใช้เวลาสองวันสามวันหรือสองชั่วโมงสามชมั่วโมงถ้าเร็วเข้ามามันมียังมีโกรธจึงมีพยาบาทแต่ก็มีอารมณ์ให้อภัยทาน ไม่ถือโทษไม่เอาผิดกับเขาไม่อภัยเขาแต่อย่าลืมนะว่ายังมีความโกรธจะมีความเสยียบันนี่เป็นสกิทาคามีมักเบืองตนนี่สกิทาคามีมักเบืองปลายตามพระบาลีธรรมกวา่าพระสกิทาคามีบรนเท่าความโลภบรนเท่าความโกรธมันเทาความหลงมันเท่าตรงไหนทำยังไง บรรเทาความโลภแล้วก็มีจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจแทนที่จะนโลภอยากได้กลับเป็นอยากให้ครับการแสวงอาชีพโดยสมาชีวะถ้าไม่กล่าวว่าเป็นความโลภได้มาอารมใจคลายในการติดในสมบัติการหามาเพื่อเลี้ยงตัวลิงครอบครัวเี้ยงสามีภรรยามีความจำเป็นต้องหา การหาได้สมมาชีวะเขาจ้างเราให้กันเดือนถูกแล้วก็ให้กันเดือนแพงเราทำความดีไม่ใช่ความโลภก,การค้าขายลงทุนน้อยได้กำไรมามากมีฐานะสูงขึ้นแต่ว,ว่าเป็นการค้าเป็นแต่ไม่ได้ความสุจริตไม่ใช่ของเหลวมันบอกว่าเป็นของดีการซื้อขายบอกราคากันตามปกติเขาพอใจเขาเอาไปได้กำไรมากกัได้กำไรน้อยไม่สำคัญ ยางนี้ไม่ถือว่าเป็นความโลภเป็นสมาชีวะตอนนี้สําหรับทรัพย์สินที่ได้มาพระโสดาบันยังเกาะมากแต่ว่ามาถึงพระสีทาคามีนกจิตเสมอเมื่อชีวิตอยู่จําเป็นจะต้องใช้ต้องหาแต่ร่มหนึ่งที่คิดว่าไอ้เรากับมันไม่ใช้กับจากกันไม่ช้ไม่มันก็เราไปกันข้างหนึ่ จิตใจมันก็เฝ้าจากการยึดไม่ใช่ว่าเฝ้าจากการหาหาตามปกติตตถ้ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นพองเราเรากับมันจะนอ,อนกอดกันอยู่ตลอดเวลาไม่ตายจากกาันไม่พลาดจากกาันอันนี้ไม่มีคิดไว้เสมอว่าเรากับมันนี้ไม่ช้าก็สลายต่างคนต่างไปก็มีกําลังใจคิดโดยด้วยความไม่ประมาท สำหรับความโกรธพราะาาคาม,มีก็เคร่งครัดโดยเฉพระมีหานสีในด้านอภัยทานถ้ามีอภัยทานมันบรรเทาลงแล้วความโกรธบรรเทาไม่ใช่หมดมันด้านความหลงในร่างกายก็ก็พิจรารณาแล้วนี่ว่าร่างกายนี่มันสวยสดงดงามก็จริงแต่แต่ที่ว่ามันเต็มไปด้วยความสุขกับหลกโซครอกไม่มีการทรงตัว ตอนนี้ก็ต้องใช้กายกตานนสติอสุภกรรมฐานที่มีอารมณ์เข้มแข็งขึ้นเป็นอันว่าพระสกิทาคามีต้องเพิ่มจาคานุสติกรรมฐานเข้ามาในด้านสมถภาวนาเพิ่มครมิหารสีให้มีกำลังสูงขึ้นและก็เพิ่มกายกตานุสติกาสุภกรรมฐานรวบรวมรวม,รวมเข้ามาอีก เป็นกําลังใจเป็นปกติที่ก็พร้อมจะคิดถูว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราโรคเป็นของไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เมื่อใดสุดมันต้องสลายตัวเราจะไปนั่งบัวเมาในทรัพย์สินยึดถือว,ว่าเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรแต่ก็ยังเกาะแต่ก็ปล่อยง่ายให้ง่ายสงเคราะห์ง่ายให้อภัยทานง่าย เห็นร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็ไมไปด้วยความสุขรกแต่บางครั้งมันก็สวยบางครั้งก็เป็นที่ปราธนาแต่ว่าจิตถอยออกมาหาได้ง่ายๆยังไม่ถึงก็หมดเลยนี่เป็นมิสัยของพระสิธาาสทธาคามีเรียกว่าสกิธีทาคามีผลถ้าจิตทรงได้แบบนี้